ครับ สวัสดีครับ ผม ซี เอ็ม ชัยยา วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินพร้อมบ้านสองหลังนะครับ ที่ตั้งตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มี สองไร่ หนึ่งงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ พร้อมบ้านสองหลัง และตรงนี้จะเป็นห้องครัวใหญ่ๆเลยนะครับ มีพืชผักสวนครัวและผลไม้เต็มพื้นที่นะครับ บรรยากาศดีอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ บ้านนะครับ มีสองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ บ้านหลังแรก และบ้านหลังที่สองมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ และห้องเก็บของ และห้องครัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงสีฟ้าๆ ตรงนี้นะครับ ต้องการขายยกอยู่ที่ สี่ล้านบาท ราคานี้พร้อมโอนเรียบร้อย ราคายังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับบ้านหลังแรกตรงบ้านหลังสีเขียวนะครับ ไม่ต้องปรับปรุงเยอะนะครับ เท่าที่ผมดูก็ทำสีใหม่ก็สวยมากๆแล้วนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ที่ผืนนี้พร้อมบ้านสองหลัง หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านถนนหลัก และด้านทิศใต้ก็ติดถนนสาธารณะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นที่ลงจอดรถหรือว่าเก็บของได้เลยนะครับ กว้างขวางมากตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ ก็ไม่ต้องถมดินแล้วนะครับ ตรงนี้มาปรับพื้นที่แล้วก็ปรับเศษหญ้าเศษไม้นะครับ ออกก็จะโล่งมากเลยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ บ้านสวยนะครับ เข้าไปแล้วร่มเย็นมากนะครับ อากาศช่วงหน้าร้อนของเชียงใหม่ก็ร้อนมาก แต่บ้านหลังนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็เย็นสบายนะครับ ตรงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะครับไม่เปลี่ยวเลยนะครับ ตรงนี้ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สวยมาก บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนตัวและก็ไม่เปลี่ยวนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เก้าห้า เชียงใหม่ปายเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และอยู่ในสายท่องเที่ยวของอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม รอบๆด้านก็จะเป็นบ้านชาวบ้านและก็คนต่างจังหวัดและชาวต่างชาตินะครับ ที่มาซื้อไว้ทำบ้านพักผ่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะที่จะทำบ้านอยู่อาศัยบ้านสวนนะครับ ตอนนี้นะครับ พื้นที่ สองไร่ หนึ่งงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา และบ้านสองหลังนะครับ ห้องครัวใหญ่ๆหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้ก็ สี่ล้านบาทเท่านั้น ตอนนี้นะครับถ้าจะมาสร้างนะครับบ้านสองหลังและซื้อที่อีกสองไร่กว่านี้ เงินราคาประมาณสี่ล้านบาทนี้ผมว่าแทบจะไม่อยู่แล้วนะครับ ราคาดีๆเลยนะครับสำหรับบ้านสองหลังนี้ และที่พื้นที่จอดรถอีกกว้างขวางมากนะครับ บรรยากาศนะครับด้านขวามือเป็นด้านทิศใต้ แล้วก็ด้านที่รถวิ่งอยู่ตอนนี้เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับเป็นถนนหลักของหมู่บ้านนะครับวิ่งตรงออกไปก็จะเจอถนนทางหลวงหนึ่งศูนย์เก้าห้าเชียงใหม่ปายเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังที่หนึ่งนะครับบ้านตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องรับแขก ก็กว้างขวาง อากาศดีนะครับเย็นสบายนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับก็ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ และตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับของบ้านหลังที่หนึ่ง ก็พื้นที่ก็กว้างขวางพอดีเลยนะครับสำหรับห้องนอน ครับตรงนี้จะเป็นด้านหลังบ้านสามารถจะเปิดประตูออกด้านหลังบ้านได้เลยนะครับตรงโรงจอดรถ และห้องน้ำ อีกหนึ่งห้องน้ำนะครับของบ้านหลังที่หนึ่ง บรรยากาศโดยรวมนะครับถือว่าบรรยากาศดีมากตรงนี้บ้านหลังที่สองนะครับก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ และมีห้องเก็บของด้วยนะครับบ้านหลังที่สอง ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกห้องโถงนะครับ บรรยากาศดีนะครับในตัวบ้านอากาศเย็นดีสบายนะครับไม่ร้อนที่ผมมาถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ ห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจบ้านอำเภอแม่แตงต้องสองหลังนี้เลยนะครับและมีพื้นที่เหลือจุๆเลยนะครับสองไร่หนึ่งงานสามสิบเอ็ดตารางวาตรงนี้จะเป็นประตูด้านหลังบ้านนะครับ และห้องน้ำนะครับอยู่ในตัวบ้านหนึ่งห้องน้ำนะครับตรงนี้ ขอย้ำนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลสบเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่สองไร่หนึ่งงานสามสิบเอ็ดตารางวาต้องการขายอยู่ที่สี่ล้านบาทนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับราคาพร้อมโอนราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับตรงนี้จะเป็นถนนหน้าบ้านนะครับพื้นที่ก็เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวใหญ่ๆเลยนะครับตรงนี้ประมาณบ้านหนึ่งหลังได้เลยนะครับ และตรงนี้จะเป็นพื้นที่รอบข้าง สามารถที่จะปลูกบ้านหรือว่าทำสวนผักสวนครัวเกษตรพอเพียงได้นะครับมีแท้งน้ำใหญ่ๆไว้อยู่สองแท้งนะครับมีน้ำประปาหมู่บ้านนะครับน้ำไหลตลอดปีนะครับตรงนี้ ไม่มีน้ำแห้งนะครับและน้ำไม่ท่วม มีไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ต มีน้ำประปาพร้อมนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านอยู่อาศัยบ้านสวนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็หลังนี้เลยนะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีพื้นที่เหลือว่างอีกเยอะเลยนะครับสำหรับที่จะ ปลูกบ้านหรือว่าปลูกพืชผักสวนครัวหรือว่าต่อเติมอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ เพื่อนบ้านนิสัยดีนะครับ รอบๆด้าน และห่างตลาดสดเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร ไม่ไกลจากเซเว่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ตรงนี้ อยู่ได้เลยนะครับ รั้วเป็นรั้วปูน รั้วรอบขอบชิดทั้งหมดของพื้นที่ ครับ พื้นที่โดยรวมของที่พื้นที่จะขายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ